ในทุกๆการเลือกตั้งย่อมต้องมีข้อผิดพลาดที่กรรมการประจำหน่วยควรพึงระวังป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นทั้งก่อนและระหว่างการปฏิบัติงานนะครับ โดยสามารถระมัดระวังได้ด้วยการ ศึกษาข้อสังเกตต่างๆ ตามมติกกต.พึงระวังและป้องกันการฉีกบัตรเกิน พึงระวังการเซ็นชื่อผิดช่อง สอดส่องให้ดี ระมัดระวังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรออกไปจากที่เลือกตั้ง ศึกษาการกรอกแบบพิมพ์อย่าให้ผิดพลาด พึงสังเกตและระวังว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทำการหย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบบัตรเลือกตั้งผิดประเภท ปฏิบัติตามข้อพึงระวังทั้งหมดนี้ ก็เพื่อให้การดำเนินการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ